ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของคนเกิด ในเดือนธันวาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสำหรับท่านที่เกิดในเดือนธันวานะครับ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ได้พื้นฐานเป็นสามถ้วยสามถ้วยหมายถึงนะครับการเฉลิมฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับการเฉลิมฉลองดังนั้นพื้นฐานในเกณฑ์ชีวิตของคนที่เกิด ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ มีมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองนะครับประสบความสำเร็จอะไรที่หวังๆเอาไว้นะครับแต่ สามถ้วยก็ยังบอกว่าอย่าประมาทนะฮะในพื้นฐานของตัวเองอย่าประมาทนั้น พอเห็นไพ่ออกมางี้เออคิดว่าชัวร์แล้วอย่าอย่าละเลยการทำของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะหรือหน้าที่การงานการเงินอย่าชะล่าใจแต่มีเกณฑ์มีพื้นฐานมีกำลังในในด้านนี้นะครับก็คือมีโอกาสได้เฉลิมฉลองในสิ่งสำเร็จที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ปริญญานะจบปริญญาต่างๆนะครับมีการขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานหรือเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเป็นไพ่สามถ้วยเพราะเราจะเห็นว่า จะมีคนชูถ้วยอยู่สามคนกำลังเฉลิมฉลองอยู่นะครับ ไพ่สามถ้วยก็ให้ผลดีบวกๆนะครับไม่ว่าจะมองไปถึงการเงินในพื้นฐานชีวิตการงานเออมันก็ดีต่อให้การงานอีกใบหนึ่งออกมาไม่ดีมันก็จะช่วยดึงให้มันดีขึ้นมาเพราะพื้นฐานดีขึ้นนะครับเรามาดูการเงินของคนเกิดใน เดือน ธันวานะครับ ได้หกเหรียญหกเหรียญหมายถึงการช่วยเหลือการแบ่งปันอ่าเรื่องนี้เรื่องการเงินนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับหกเหรียญนี้ไม่ลำบากอยู่แล้วนะครับไม่ลำบากนะถึงลำบากก็มีปัญหาก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือเราคอยหยิบยื่นหยิบยื่นมือเข้ามาคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินนะครับดูการจะมีคนกำลังให้เหรียญหรือไม่อีกทางหนึ่งก็หมายถึงการช่วยเหลือผู้อื่นทางด้านการเงินปีนี้นะครับอีกหนึ่งปี ที่คนเกิดในธันวามีเกณฑ์อาจจะไปทำบุญบ่อยหน่อยนึงหรือ ใช้เงินในการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ เป็นอีกหนึ่งปีที่ การเงินใช้ได้นะครับ เรื่องการเงินปีนี้ของคนเกิดในธันวาผมไม่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับเพราะหกเหรียญก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีให้ผลทางบวกๆในทางกลับกันอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นด้วยซ้ำไปนะครับแต่ช่วยได้ดีครับลองมาดูอีกใบหนึ่งก็เป็นเรื่องของการงานนะครับ อ่าการงาน ได้ The Fool เชียวเดียวนะครับ The Fool ก็ อ่าให้ผลในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีการทำอะไรแบบไม่จริงไม่จังนั้นการงานผมขอเน้นนิดนึงว่าต้องมีความจริงจังกับการทำงานหน่อยนะครับในปีหน้านี้อาจจะแบบ รู้สึกอยากเปลี่ยนงานอาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับคนเกิดในธันวาอาจจะมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนงาน The Fool มันหมายถึงความท่องเที่ยวไปเรื่อยหรือการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นตกความรักนี่ก็ไม่ดีนะครับมันก็เป็น ชายเจ้าชู้ชายเจ้าสำราญนะครับเปลี่ยนคู่รักไปเรื่อยนะครับมีคนเข้ามาให้เลือกแล้วก็ไม่คบกับใครไม่จริงไม่จริงจังแต่มาตกการงานก็ต้องบอกว่างานที่ท่านทำเนี่ยต้องมีความหนักแน่นครับบางทีเราจะเบื่อเบื่องานเอาง่ายๆในปีหน้านะครับอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราเราก็ต้องพยายามทำแล้วมันหมายถึงการหยุดการหยุด ระยะสั้นๆนะฮะ อาจจะมีการพักงานระยะสั้นๆนะฮะมันมันเหมือนกับความรู้สึกของเราเบื่อไปเองอะไรเงี้ยนั้น ขอเน้นนะครับว่าต้องมีความพยายามหน่อยในปีหน้าเรื่องการงานเพราะว่าพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับ ต่อให้เบื่ออย่างไรนะครับพยายามทำผลตอบแทนมันก็คุ้มค่านะครับ อ่ามาดูอีกเรื่องนึงก็คือความรัก ความรักก็ได้สี่ไม้เท้านะครับ สี่ไม้เท้านี่ก็หมายถึงความมั่นคงนะครับให้ความหมายเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับเรื่องของคู่รักนะครับที่ คนที่ครองคู่อยู่แล้วที่เกิดในเดือนธันวานะครับ ปีนี้ไม่น่าเป็นห่วงครับสี่ไม้เท้าหมายถึงความมั่นคงนะครับก็ยัง ครองคู่รักกันได้อย่างปกตินะครับ คู่ใดที่มีปัญหาระหองระแหงก็ขอพูดคำเดิมๆนะครับก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะครับในปีนี้แต่ใครที่ยังไม่มีคู่เออความมั่นคงมันหมายถึงอะไรล่ะ ก็รอไปอีกหน่อยครับมันไม่ได้เด่นในเรื่องของการหาคู่ในช่วงนี้นะครับถ้ามีใครมีแฟนอยู่แล้วนี่ก็คบกันอีกยาวไกลได้ถ้าใครไม่มีก็รอไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับ อ่า มาดูอีกใบหนึ่งโชคลาภนะครับของคนเกิดในเดือนธันวานะครับ นี่ ได้ justice นะครับ justice ก็หมายถึง ความยุติธรรมความละเอียดอ่อนหรือความพอดีนะครับ ไม่ได้ให้ผล ดีในเรื่องของโชคลาภนะครับเขาบอกเงินที่ได้มามันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับ เรื่องของโชคลาภเล่นไม่ไม่คุ้มเสียนะครับเล่นไปก็ไม่คุ้มเสียนะครับไม่ควรเล่นนะครับ อ่ะอีกหนึ่งใบการเรียนของคนเกิดในเดือนธันวานะครับ อ่าการเรียน ได้ High Priestess High Priestess หมายถึงสังฆราชินีนะครับการศึกษาขั้นสูงๆนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการศึกษาถ้าคนเกิดในเดือนธันวานี่นะครับ ต้องการจะศึกษาต่อในขั้นปริญญานะครับไม่ว่าจะเป็นเอกโทตรีอะไรก็แล้วแต่หรือเอนทรานซ์เข้านะครับเปลี่ยนคณะอะไรก็แล้วแต่ทำได้ครับทำได้ดีด้วยครับถ้า ปีหน้ามีเป้าหมายมีแพลนอย่างนี้ก็ลงมือทำได้เลยครับ เรื่องสุขภาพ อ่าเรื่องสุขภาพ โอ้โห อ่าปีหน้าไปอีกหนึ่งปีนะครับ ที่คนเกิดในเดือนธันวา ต้องระวังเรื่องสุขภาพหน่อยเพราะได้สิบดาบสิบดาบมันหมายถึงอะไร อ่าเห็นดาบแทงเต็มหลังเลยอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะต้องเดินทางต้องมีความระมัดระวังนะครับโรคภัยไข้เจ็บอ่าที่มันที่มันรุมเร้าเข้ามาก็ต้องระวังดูแลสุขภาพให้ดีนิดนึงนะครับสิบดาบนี้ก็ไม่ได้ให้ผลที่มันร้ายแรงจนเกินไปแต่ว่าเราควรระมัดระวังสุขภาพพระภัยขึ้นมาเตือนอย่างนี้นะครับคนเกิดในเดือนธันวานะครับอ่าเป็นแล้วมันจะเป็นเรื้อรังเป็นแล้วมันจะเป็นหลายๆโรคซ้อนๆกันอะไรเงี้ยนะฮะต้องระมัดระวังนิดนึงคนเกิดในเดือนธันวานะครับให้ทำบุญนะครับนั่งสมาธิอะไรเงี้ยมันก็จะลดกำลังลงไปได้นะครับ ส่วนคนที่เกิดเดือนธันวาเห็นไพ่อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งไป หนักใจจนเกินไปนะครับเพราะว่าการดูดวงเดือนเนี่ยมันก็เป็นแค่เกณฑ์ฟ้างๆนะครับมันยังมีดวงวันนะที่มาประจำนะครับปีปีนี้ปีหน้านี้ยังมีดวงเขาเรียกว่าดวงปีเกิดนะครับท่านเกิดไม่ว่าจะเป็นเกิดปีวอกปีมะเมียมาอะไรพวกนี้มันก็จะไปดูว่าตรงกับปีหกสิบเนี่ยเรากำลังไพ่มันจะดีกว่าตัวนี้ไหมถ้าดีกว่ามันก็ลดลงไปยังมีราศีอีกนะครับ การดูดวงเดือนเนี่ยมันก็เป็นแค่เกณฑ์ฟ้างๆนะครับ สำหรับท่านที่นะครับรอคอยคลิปของเดือนธันวาอยู่ก็ ก็ทำให้แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยที่ทำช้าไปนิดนึงครับ เพราะไม่มีเวลานะครับ ถ้าผมมีเวลา ก็ติชมเข้ามา ผมอันไหนที่เพิ่มได้ในไพ่ชุดนี้คำถามไหนที่ท่านอยากจะทราบก็ลองติชมเข้ามานะครับ ว่าผมควรจะเพิ่มอะไรเข้าไป ผมขาดตรงไหนไป เพราะว่าผมก็ยังไม่เก่งกับการดูกล้องนะครับ แล้วยังยังไม่เข้าใจคนที่ต้องการจะดูว่าอยากจะรู้คำถามเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ถ้าท่านมีปัญหายังไงก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ